มันเป็นอย่างเนาะ
อืมเป็นขี้ตุ่มขึ้นมาเลย
ปกติมันต้องค่อยนั่นนะ
โดย
ค่อยใส่นะ
อืม
เอาเด้อ เออมันก็เริ่มใส่อยู่แล้ว ช่วงแรกๆนะมันที่ขุ่น มันก็เริ่มใส่ไปน้ำเยอะ น้ำพื้นดิน พี่น้องเนาะ
ต่อไปก็สิปลูกเครื่องแล้วยาย
ได้แล้วบัดนี้พี่น้องห้อมหัวแล้วก็ยังไม่ได้เบิ่งซาก เรื่องนึงก็ทักทายสบายดีพี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเนาะหลังจากที่เฮาเจาะน้ำ เจาะในแล้วก็ซื้อหัวมาให้ ประตูวันชัยแล้วก็เฮาก็บ่ได้เข้ามาเบิ่งอีกเลยเป็นทิศแล้วพี่น้อง บ่ฮอดทิศดอกแต่ว่าก็เกือบแล้ว เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุกับท่านหมอกับบ่าวบอสนี่แหละแล้วก็เลยวุ่นวายเนาะวุ่นวายแน่ แล่นเช่นนั้นก็บ่ได้ไปเฮ็ดเฮือนให้ประตูดอนฮะ มาก็เลยมานี่ก็มาเบิ่งว่าเพิ่นแล้วแล้วบ่เฮ็ดหัวเฮ็ดหาวเนาะพี่น้องเนาะที่แม่แอนนาเพิ่นซื้อ ซื้อตะข่ายให้ก็เรียกกระปอกกระปูแหละเนาะ แล้วก็แม่น้อย เพิ่นเจาะน้ำให้ อันแม่ตู้แก้วกับสาวเทืองใส่น้ำกันในดินตอนนี้แหละ เนาะ ก็ยังไม่ได้มาอัปเดต เบาลี่ก็ยังเหงาอยู่พี่น้องเนาะตอนนี้ยังเหงาอยู่ยัง สติสตังยังบ่ได้อันขึ้นฟูอยู่ แต่ว่ามื้อนี้สิมาอัปเดตให้เบิ่งให้แม่น้อยกับแม่แอนนาได้เห็นว่า เป็นจังไดแล้วนะเฮา บ่ได้มาดนเนาะ ได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อแม่น้อยกับแม่แอนนาที่ ช่วยเหลือทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละเนาะ โอ้ ฮู้ว่าสิขอบคุณจังได มีแต่ว่าขอบคุณหลายๆที่เบิ่งแยง ช่วยเหลือผู้เฒ่าช่วยเหลือเด็กน้อย รวมทั้งช่วยเหลือเบาหลีน้ำ เด้อ ตะข่ายแล้วอ้อมมาแล้วนะ อ้อมแล้วอ้อมไปแล้วเนาะแต่โดนแล้วบ่ลุง
โดยโดย
หลายมือแล้วบ่
โดยสบายดี
เจ้าเริ่มอ้อมแต่หลายมือแล้วบ่
โดยโดย หลายมือและยาย
อืม อืมไม่ได้ว่าเจ้าจะปลูกหยังก็ปลูกร้อยบาท
โดยเจ๊
คือสิบ่มีแนว งัวคือสิบ่เข้าแล้วล่ะ
แล้วแหละงัวนั่น ให้หาแล้วเขาได้
นั่น
เพราะว่าที่ได้เอานำมาจับเป็นหนึ่งหอบอีกเที่ยวหนึง
ทางเทิงมันว่าย่านกันไว้บ่
โดย โดย
แต่ว่าจำนี้มันก็บ่คือบ่บ่บ่ผ่านอยู่แล้วงัวเนาะตอนแต่ว่ากันไว้
บ่ผ่านแต่เดี๋ยวกันเพื่อว่า ดีกันมันหยังก็กันดีกว่าแก้นะยา
เทื่อย่านนั้น
โดย
ตัวมันซูซี
แม่น แต่ว่าโอ้ยมันบ่รอบคอบแล้วว่ะ <laughs> อันนี้เฮ็ดทั่วทุกอย่างเลยบ่รอบคอบก็จำเป็นเท่านั้นแหละหมดสิทธิ์แหละ
อืม อืม อืม
<laughs> นั่นเรื่องราวของมัน
อ่า
<laughs>
อ๋อดีใจน้ำดีใจน้ำตะปูเหลือบ่ตะปู
ตะปูเหลือล่ะเหลือหลายเติบ
เก็บไว้ก่อนลางเทื่อข่อยมีแนวใช้ข่อยสิมาเอาดอก
โดยโดย โดย
หรือว่าเจ้ามีแนวใช้เดี๋ยวก็ใช้
โดย
มันเหลือเพราะว่าเราซื้อมาไว้เพื่อ
ฮะดิ มันคุ้นคือเก่าไม่เกี่ยวอยู่นะ
คุณ
ยังบ่นั่นเนาะ
ยังบ่ใสเลยยังวะ แทนที่มันก็ต้องใสสองมือเอ้ยมันกว่าแล้วสองมือมันกว่าเกือบสิ
สี่มื้อ เขายั่วบ่หลายบ่
สิเข้าสิบมือเลยผ่านมาเนี่ย
เป็นหยังมันจังขุ่น
บ่ฮู้เรื่องเลย
น้ำพื้นดินปกติมันอย่างนั้น มันก็ค่อยๆใส่ไปเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งก่อนเด้อ
โดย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 
ไปไม่แต่ใจของคุณแล้วนะ
ไปไปไปเจ้าพ่อ แล้ว
เจ้าพาเพิ่นไปแล้ว
มันก็แล้วแต่นั่นเนาะแล้วแต่สายน้ำ สายน้ำ แบบเพิ่นชักก็เลิกอะไรนะ ถามที่ปลายแมตรบ่
ว่าสามสิบห้าบอกคือว่า
สามสิบห้ามันน่าจะมีกี่ฝุ่นข้าง
นี่ ตัวนี้ก็สามสิบห้า
น่าจะกี่ฝุ่นข้างหลาย เพราะว่ามันด่านมันหลาย
แม่
แม่ไปนั่นบ่ล่ะแม่ไปดงพุ่งบ่
แม่ไปดงพุง
อ๋อโดยโดย ลูกสาวเทืองพากันขุดมัน
ตัวที่เหลือแหละนี่
อืม ต้องยวกเบิดมือมันถึงแต่ละมือ
แต่ของเก่ายาย
อยู่ดู มันเป็นอย่างเนาะ
เป็นที่ตุ่มขึ้นมาเลย
ปกติมันต้องค่อยนั่นนะ
โดย
ค่อยใส่นะ เอาเด้อ เออมันก็เริ่มใส่อยู่แล้ว นวกแรกๆนะมันที่ขุ่น มันก็เริ่มใส่ไปน้ำเยอะ น้ำพื้นดิน
แห้งแห้งแห้งสำเดียวแห้งนี่
แม่นนะ
น้ำเลยเด้คำถึกสายน้ำคักอีหลี
เป็นดินทรายเนาะ เป็นดินทรายเนาะ
แม่น
เกิดมาค่ะก็เคยเห็นได้ว่ะ นวกแต่ดนแล้วมันยังบ่นะ
คือเก่า
ดินทรายอหย่างวะ คือว่าดินทรายเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะ เนาะ เออ
อืม
คือดินหยัง
ดินปูน เด้
ดิน
มันเป็นดินปูน
ชักสองมือเลย สองมือเต็มเต็ม
เป็นดินปูน คือแม่นว่า ว่าง่ายๆเอาไปกินกับเป็นนิ่วแบบนี้ เพราะว่า
แล้วมันขุ่นแห้งเลยถ้ามันไฉพอแล้ว
มันเป็นนิ่วอยู่บันไดเพราะว่ามันนั่น ขี่ปูนนี่แหล้วมันสิไหลเข้าท้องอะนะ แล้วก็ฟาดเป็นเม็ด
ดินน้อยๆน้อยๆนี่ย่านขี้จ้อแหละ
อันนี้นะ
เนี่ย
บ่แม่นขี้ดินดากนะ
ฮะ
มันขี้ดินดากขี้ดินดาก
มันมาแต่ไสหรอ
มาแต่พื้นดินหมดแล้ว
ลงไปฮอดพุ่นยังมีดินดากอยู่
อืม ดินดากดินดาก เออแล้วบ่แม่นทราย
ดินดาก
ดากแกมโตบ่ได้ยา
นั่นก็มันมาได้เลย เกิดมาหาก็เคยเห็นนะข่อย เจ้าเคยเห็นว่าสร้างข่อยเป็นนั่นนี่
<laughs> บ่แล้วยาย
เกิดได้ไงมา
โอ้จะบอกว่าบอกเขาเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เห็นเด้อ
เขาอันนั้น เขาอันนั้นหัวหน้านี่เขาแบบควัดบ่เบิด
มันละด้านไทยเนาะ
แปลงว่าควัดบ่เบิดสูบสามสี่พูดระเบิดมันว่าแปลงให้เกิดไปเจาะ
อืม
พอบักอันนี้หัน
ฮะ
อันนี้หันเขาควัดให้บ่เบิดมันว่า
อันเป่านะบ่
เขาเป้าเอาบ่เบิดควัดขึ้นบ่เบิด
ก็โดนเติบแล้วจะมันยังใส่เนาะ
สามสี่ห้าพูดนี่สูบสูบมือเดียวนะสูบมันเบิดให้มันได้สี่ห้าพูดแล้วก็ใส่เลยมันว่าเขา แล้วไผสิมาสูบอันนี้สี่ห้าพูดนั่น โอ้ย
ค่อยชูบไปแล้วค่อยว่า
ค่อยหัน
อายุ
สูบชะพูเขาตั้งเมียมันนอนแล้วค่อยเอา
เพื่อได้สี่หาผู้อายุบ่ยืนตายก่อนเมื่อย
ตายเลยนะ
ว่ามันกับบ่ได้
แบบว่ามันนอนแล้วก็จะเย็นต้มเย็นกินได้
อืม
บ้าก็บ่ได้ต้มบ้ากินแล้ว
เออระดับเดือนบ่จักมันจักสิใช้
บ่ใส่แบบนี้เลยมันว่า
แบบนี้เลยมันก็ตายแล้ว
แบบนี้เลยมันว่ามันเคยไปจอบผีจังร้อยหน่วยพันหน่วยลูกคอยบักอันดีนะพ่อบักอันนี้
อืม
มันมาเบิ่งมันมันโอ้ยอันนี้บ่เป๊ะมันว่า
สบายดีไหมเฒ่า
สบายดีสบายเขาเฮ็ดโลภอะไรมันว่า ก็บ่มันโลภเนาะ
จักโลภ จักโลภบ่โลภแล้วเห็นน้ำกันแล้ว
บ่ลักษณะว่าพอได้แล้วฮะนี่เขาก็ยะ
บ่หน่วยนั้นให้เขาแฮงบ่ได้เป่าซ้ำนี้ซ้ำ
บ่อันมันมันถึกอันบ่อนซองอันนั้นดินอันนั้นมันว่า คือมันความมันอยู่ มันว่าสู้มันได้ห้าพุยนี่สูบสูบเลียนเลียนมันเต็มห้าพุยระเบิดมันว่า
อืม
มันว่ามันหูนะมันก็เคยเห็นเนาะแต่น้อยไปมันเคยไปเจาะภูผาบนให้เต็กเลยวะ
เออ ก็พากันสูบแล้วเด็กเด็กเล็กน้อยมื้อนี้แล้วพากันสูบเนาะ
โอ้ยพอดีละฮัก
เฮ้ยมันบ่ฮักดอก
แต่หันก็สู้ไปได้ได้เถียงกันอยู่
เด็กน้อยบ่เถียงกัน
เขาเลยเขาสิเฮ็ด
อืม
ก็ยังว่าค่อยไปสู้อยู่ก็หากินข้ามมาเมื่อใดก็ได้
แม่นบ่
มาสูบดำน้อยนี่แหละ
มันต้องพาสามัคคีกันสูบแล้วลูกหลานลูกเราก็หลายอยู่ ให้มันหมดเถอะได้จ้ะ
สูบมันก็ยังพิษกันเพราะแห้งเนี่ยเด็กน้อยอันนี้ก็อันนี้ก็ได้
ให้กันเด็กน้อยให้เถียงกันว่า
เถียงกันแล้วของมึงของกูนั่นนั่นแหละโอ้ยบ่ได้มันของไผ่ได้ว่าของอุลี่ได้ว่าดินเล่าได้ว่า อืมอย่าเถียงกันว่า
อืม
อืมใครก็สู้ก็สู้น้ำกัน ก็หาเครียดว่านี่ท่านได้เห็นจัง เครียดกระปูมันยังครับสิเล็ก
เออกันอยากให้มันใส่ ปิ้นกระยามันน่ะเนาะ
อย่ามันแล้วจะเป็นเพียงคะแนนสิต้องสูบและสูบเฮ็ดและเฮ็ดหั่นนะ
แม่นพากันชาแต่ พากันสามัคคีกันสู้อันนั่นเบิ่งเพราะว่ากันตามผู้เชี่ยวชาญเพิ่นนั่นก็ได้เนาะ
มันเคยเฮ็ดมันเว้าในนั้นมันว่า แม่นว่าคำบ่เชื่อเฮาปาดคอเฮานี่มันนะ
อืม
ก็คือแม่นความ
เจ้าว่าเราเคยเห็นเนาะ
ไป
เราเคยเห็นไปนั่นบ่
มันเคยเห็นได้มันไปเจาะมันเท่าได้หน่วยแล้ว
อืม
อืม มันไปเจาะอยู่ภูอยู่ผาผู้แท้ผุดมันว่าแท้มีแต่แสงหิ่งห้อยหิ่งผีปอบผีกามันว่าแท้ภูผู้ หน่วยหนึ่งหันบ่อหนึ่งหันมันว่าสามคืนสี่คืนก็มีถึงถึงมันว่า
บางหน่วยเขาเป่าค่อยๆบางหน่วยเขาบ่เป่าจังได
อ่ามันเป็นน้ำแบบเขาก็ควัดขึ้นมันน้ำใสแล้วเขาก็ยาอันนี้มันน้ำขุ่นแต่คนนี้มันเป็นน้ำดินเนี่ยนะก็จะว่า
อันนี้ น่าจะเป็น
ดินมันก็บ่คือกัน ทางหูน้ำมันได้เรื่องมันใหญ่อยู่แล้ว
มันดินบ่ได้เนาะมันน่าจะบ่นอนเนาะหรือว่าน้ำในอ่างนะมันยังขุ่นเนาะ ในอ่างทางในทางลุ่ม
เฮาสูบแสดงไม่แห้งกว้างทางลุ่มผมมันว่ามันหูน้ำมันเฮาสูบแสดงไม่แห้งกว้างมันว่าคะแนนสูบขึ้นเบิดแล้วก็เบิดดอกมันว่า แล้วก็บ่มีอีกมันว่านะ
อืม
ก็มันก็เท่าใดหน่วยมันไปเจาะ
แต่ อืม
ห้าหกเจ็ดสิบหน่วยพอมันไปเจาะนะ
มีแต่ทางเดียวแล้วพากันสูบแล้วเนาะ เพิ่นอยากให้มันใสอะนะ
แนวนั้นแหละยาดอกเลยค่อยอัน
ลูกหลานแล้วก็หลาย สะเทือง
นี่น้ำในขวดเฮ็ดอะไรวะ เด็กค่อยตักมาค่อยตักเมียน
สูบเบิดมือหนึ่ง
หืม
มันนอนแล้วค่อยเย็นเอาแบบนั้นค่อยใช้
มัน เวลามันนอนล่ะมันก็ใสบ่
มันนอนบนมันก็ใช้เด็กเขาอยู่ในคุนี่เด้
พากันยวกเบิดมือ
เออ
อันนี้
การขับมือหนึ่งบ่ได้มีอะไรก็จบเรื่องเลยแหละ
มันจะเป็นหยังเนาะ
ตายก่อนกูนะใช่
บ่ตายเฮ็ดหยังจังได
ตาย หน่วย
มันขุ่นกัน
เด็กก็หิวมาก็ได้เหินเติบพอได้มันจังนอน
อืม
นอนแล้วค่อยก็เย็นสกติกให้กระทิงกิน ค่อยก็กินลงมาแล้วว่าค่อยก็ตุบเอา
มันมีทางเดียวแล้วพากันสูบมาแล้วเนาะ
ได้สดน้ำน้ำดอก แม่ขี้ดินมันว่าจะขี้ดินกับนอนมึงจริงๆตี้ว่ะ
ปลาได้เนาะ
เอาไว้อันนั้นชัวมานะน้ำนอนนะ
มีเห็นสมเอาหินสม
ตั้งแต่อัน
จะเอาไปเฮ็ดหยัง
ข่อยยังน้อยเวลาเพิ่นเจาะน้ำนะถ้าข่อยพากันยวกทิ่มได้
สิบ้าเป็นยังไม่เช้า
เห็นบ่ยัง
ฮะ
มีหินเสริมนึกว่าดีแดกนึกหั่น พอซ้ำประมือนึกถิ่มนึกหั่นแล้วจบเรื่อง
โอ้มันก็บ่ใส่ดอกมันจะไปใส่
มันจะไปแพ้สำนั้น
เนาะ
คันทำปืมือคู่เฮาคืออยู่แก่งสามเทื่อก็เบิดเลย เองก็เคยคือกัน
บ่เบื่อบ่หินสมเอา
สิไปเบื่อแนวมัน
อืม
อืม มันบ่มี บ่มีเงินไปตลาดก่อนส่งกับปั้นกันไปแล้วเนาะ
โอ้ยมันใหญ่โพดสักกับปั้นไปกัน
วันนี้กูจะได้ไปไว้แจ้งเลยนะ
ว่าสับปื้อนี่นี่นะ
กูจะได้มาไว้แจ้งนี่
สับปื้อมือป้องขอโทษนะสับปื้อตีนก็ได้
เวเวลามันเปื่อยแล้วมันก็นั่นล่ะบ่
เฮาแกงสักครู่บ่พอห้านาทีมันก็ขี้ดินมันก็ลงเบิดน้ำก็ใส่จิ้งลิ่งอยู่แล้วก็เอาเงี้ยน
มันนอนเด้
นั่นบ่
ละบัดนี้มันเสียไปจุ่มเบิด
คราวเดียวก็เปื่อยออกเบิดเลยติแบบเอาแข็งเลยบ่
เฮาแกงแบบนี้ได้เลยเฮาแกงแล้วมันก็ใส่เราเพิ่มเติมมันก็ใส่แล้วเฮาก็เอาเมียนบัดนี้มาแกงซะหน้าอีก
แม่น
อืม
นะ มันสิไปใส่อีกเบิด อันนี้ยังทำนี้ตอนเช้าตอนช่วยแห้งพุ่น ตอนเช้าแล้วมันใส่นะ
มันนอนบ่ตอนเช้า
เขาสิ
มันนอนเด้คนไปต้อง
สักเครื่องสกอบกับเอเล่แบบนี้แหละกระยามันเพราะมันบ่เหม็นบ่คาว
บัดนี้ สายมาคนต้องแล้วมันก็ เริ่มขุ่นขึ้นมาแล้ว
แห้งคุณ
มันไหลมาได้ใช่น้ำเนาะหรือว่ามันน่าจะขุ่นในอ่างผู้เชี่ยวชาญเขาว่านะ
อ้างลุกพุ่น มันว่าเอาออกบ่เบิดมันว่าสูบแต่มันยังกว้างมันว่า
อืม
แต่ซีแม่นความมันนี่ก็จอดหกสิบไปหน่วยพุ่น
มีแต่ว่าแต่มีทางเดียวก็คือพากันยวกเท่านั้นเนาะพระเฒ่าวันชัย
มันว่าว่า
อืม
คะแนนให้มันใส่นี่พากันคะแนนดูแล้วพากัน
สามัคคีกันแล้วเด็กเล็กเล็กน้อยมันแล้ว
จูบมันว่า ห้าพุ้ยแล้วมันเบิดน้ำมันว่าเชื่อเฮารถมันว่าปาดคอเฮารถไม่เชื่อมันว่า
หาพุ้ยแล้วมันใส
ห้าพุ้ยแล้วมันเบิดเลยมันว่าอันนี้น้ำบ่เบิดมันว่า น้ำหูน้ำแห้งแล้วมันไหลมามันสีกระตู้กระดูกบรรเทากระสูบขึ้นมันตัวใสตัวขุ่นปนกันมันว่า
อืม
มันมีอันขุ่นไหลมันว่าน้ำหูน้ำแล้วมันไหลมามันซึมใส่กันมันว่า เขาสู้แล้วมันขึ้นน้ำกันมันนี่มันว่ามันบ่เบิดมันว่านี่นะคือความมันอยู่ ไปเจาะเท่าไรอันนั้นเนาะเขาก็หู้ได้
ไม่แต่พากันสูบไปแล้ว
เพื่อสิ เพื่อสิหมดทหาปุ้ยป้าโต
อืม ตายเลยพันลิตรแล้ว
ไม่นั่งเนี่ย
เออพันก็ค่อยกว่าบ่มีไส้แล้วเนาะ
นั่นน่ะ
บ่แก้วบ่พริกบ่นี่
เออพริกมะฮุ่ง
อืม
ก็ทันในบ้านก็จังก็ได้พู
กูก็บ่ทันลงมือเฮ็ดนานอยู่ แต่แต่เจรจา
ตายแล้วมันมีหัวอ้อมเลยมันจะสู้กันในหัวน้อยกูนี่ละ
ช่วยริมตุกแก้วนี่พี่น้องเนาะเจ้าน้ำเจอน้ำขุ่นถ้าบ่ย่วงประมาณ
ครับ
สามสี่ พุ้ยแล้วมัน
แม่หาปลูกพอมือ
โอ้มันก็อันนั้นอยู่นะมันออกหลายอยู่ พากันย่วงเด้อกับเท้าโกะ กับลูกแล้วแหละ คนเป็นชิป
โก้เต
ตายสิ
บอกใช่คืออยู่กับคนอื่นบอกโก้
ฮะ
ไม่ได้บอกโก้ตัวเองว่าบอกใช่คืออยู่นะ
ได้
เออ
อย่าได้
แต่นอนให้เจ้าเห็ดอยู่
อืม
คือจะป้าเตียงที่น้องฮะ
<laughs> นอนเฉยบ่
ไม่รู้ว่า ตัวเองเป็นเห็ดบ่ได้ถามกว่านี้ เห็ดตายตัวเองเจ็บตนเจ็บตนนี่เลย
อืม
นี่ก็เขาเลยเห็ดละหัวละก็นิดหน่อยเขาคนดื้อ คืออยู่ดอก แล้วก็มีแต่มันให้ละพูดอันนี้เดียวมันนะคือมันจะได้ช่วยไหม อืม แล้วไปชน ตากชิ้นตากเชือกเพื่อที่ไปนี่ใช่ว่าเตะจังหือนี่
เด็กน้อยบ่
แม่มันก็กันนะคือกันเวิดนี่แหละ ที่หุ่นหลังว่านพูนจากชิ้นจากเชือกอายคน บ่ได้เสือ
บ่เฮ็ดลักเฮ็ดห้าวตากก็ได้หาลักมาใส่เนาะ
คุณนะคุณอยู่คุณในคุณวันตากอันนี้แหละตากเสื้อ
อืม
ตากชิ้นตากทางอยู่ทางบังพูนอายคนนะว่า แล้วที่เขาลำลามใช่นี่เต็มที่บ่ เขาบ่ได้หู
อืม
ใช่พูดผู้เดียวนี่ บอกเขาเขาก็ชื่อมึงตายว่าจะห้า
อย่าเขาอย่าเขา
บ่ได้ว่าว่าปันฟังซื่อๆแล้วมันจะมันนั่นแหละ ตาก็มัน
แม่นมีแต่ทางเดียวให้เฒ่าโกะกับลูกเราพากันยั่วคันนั้นอยากให้มันใสก็ตามคำแนะนำของสร้างเพิ่นเคยเจาะแล้วเนาะ ของน้ำน้ำขุ่นมันบ่เบิดแต่เขาค่อยๆอย่างน้อยค่อยจะยวกทิ่มใดพากันยวกทิ่มใด
อ้าว บอกมัน น้ำ อ้าวก็แนวนั้นแหละเนาะ
แต่ละหน่วยนะมันหน่วยมันบ่คือกัน
มันบ่คือกันสร้างแต่ละหน่วย
ซักแต่สิให้มันใสโลดมันเป็นไปบ่ได้ดอก
บ่ ค่อยสิบ่ยากดอกค่อยครอบครัวบ่ได้ใหญ่ค่อยสิยากพูดหนึ่งสองคู่กันมื้อถามก็
แม่นแล้ว
ค่อยบ่ได้ยากนะค่อยเลย
คันอันนั้นก็ นั่นก็ฟังรักแล้วก็ย้อนเฮ็ดไปนี่เนาะ อันยวกนะอันสูบนะ
เฮ็ดปุ่มเอาบ่
เฮ็ดโจงจอง้เด้
โอ เฮ็ดซับแล้วกัน
คันโยกนะ
ขาคน
เออคันโยกเด้
แม่น เฮ็ดขาคนเอาจะง่าย
ง่ายแล้วผู้เฒ่าก็ยวกได้เด็กน้อยก็ยวกได้บ่ฮัก
ตัวนี้ตัดออกอันนี้เป็นเฮ็ดเป็นขาคนแล้วก็ ตัดออก ตัดออกก่อน ตัดออกก็เอาเหล็กมาซุบเข้านี้
อ่า
มึงบอกเขาได้ว่ากูดี
เหล็กตะปู ฮะ
บ่แล้วบอกกันผู้ผู้แข็งแรง
คือว่า
เหล็กตะปูเหล็กตะปูเข้ามานี้บัดนี้
แน่แล้วคันเฮ็ดเจาะหั่นน่ะแม่น
ตั้งผู้ขา ก็โยก
ก็
ยืนโยกเลย
เออ
เนาะ
ง่าย
ผู้เฒ่าก็ยวกได้คนย่างบ่ได้ก็ยวกได้ข้อยเห็น
มันจังบ่ฮักเนาะ
อืมบ่ฮัก
บ่ฮักเด็กน้อยยวกก็บ่ฮัก
อันนี้เด็กน้อย
อืม
เพิ่นบ่ดี
เฮ็ดเอาแล้วแต่ละคนคือยังบ่ได้เฒ่านะช่างให้แล้วเฮาสินำมาเฮ็ดให้คืออันเฮาบ่ได้แล้วเฮาตายได้เฮา
<laughs>
แม่นหั่นแหละ
แม่นว่าข้อยเว้าฮะ
แม่นทึกเบิด
คือยวกก็ยวกให้มันใช้ก็มันเป็นหน้าที่ของอันผู้ช้ำใช้ได้อบาด
อ้าว
เออ
เพิ่นเฮ็ดให้แล้วเนี่ยได้บ่
นี่
อ่า
ดีเฮาก็แปลงเอาเบิ่งเอา
เห็นดอกตัวหนึ่งนี่
เอาอีหลีได้ข้อยบ่ได้ ได้ได้เสียอย่างใดนำผู้ใช้เนาะ ข้อยแฮงเมื่อยตื้มซ้ำได้นี่ คันบ่ปฏิบัติเอามันก็บ่จักความเฮ็ดคือกันคนหะ
สิบ่ได้นั่น
เนาะแม่เฒ่า
คุณกินข้อยก็บ่ได้ติข้อยนอนเนี้ยลูกข้อยก็บ่ได้ยากมีสั่งได้กินข้อยคือกันงานหลายก็ต้มกินโอ้ย
ต้มกินเด้อแม่เฒ่าเด้อ
ข้อยสิไปงานอันโชคปะข้อยนี่เนาะใช่ ก็สิโชว์
ผู้แข็งแรงแล้วแนะนำเขาผู้แข็งแรงแล้วอยู่
ว่าอะไรก็ช่างหัวตี
ของเขาหั่นเป็นคนใช้กันเนาะเฮาบ่ได้ใช้นำ
เขาหลายคน
มีแต่ว่าให้ชาวเทืองกับอันนั้น
น้ำเขาอาบ
พยายามยวกแหละพี่น้อง
เต็มอยู่ในนี่แหละจะเป็นจักยากยากตรงนี้ก็ถึกเลย
เด็กน้อยได้ยามเขาอาบน้ำเลย ไปยวกมันใช้นี่ไว้ติ
ห้าไปยอกกับแค่นี้ไอ้ใครก็ชนละนี่กันมา
อยากเขาอยากเขา
เนี่ยใช้ในใดก็ไม่ได้ชนนั่น
ยังบ่ได้ใช้อยู่พี่น้องไอ้ป่านนี้เนาะ
นี่มีเครื่องบนนี้เนาะ
ปกติย่วงให้มันเต็มทางนั้นไว้มันก็นอนละดิน
เครื่องเพิ่นมาปลุกอะไรนะก็เพิ่น
นี่น่าพักว่ะ
นั่นพักบ่น้อยๆนะ
ใช่เครื่อง
นั่นพักก็ยังน้อยแท้
เครื่องเขาก็ต้องเฮ็ดเด้
จักแล้ว <laughs> นานพักกัน
ค่อยเฮ็ดเอาอยู่ในเพิ่นค่อย
อืม
นานพักกันนั่งเทืองแหละ
อัน ยายหมอนว่าอันเมียเพิ่นเป็ดว่าปลูกเอาจักสามสี่นานก็เลยตายแล้วแล้วว่า
แม่น
เขาก็สิมาปลูกเพิ่นยากเขาชิงเขาไป
ภาษาพักไปซื่อ
โอ้ย มันว่าเดี๋ยวทุกคนว่าก็ได้ห้าพันก็กินไปเลยเนาะใช่ทำจะเฮ็ด แล้วหมูสิว่าขี้ค้าน ที่พวกมันต้องเสือจะเบิ่ง มันชิมงานบอกเขาบ่ว่านี่บ่เห็นใครสักคนแค่เขาตั้งไว้แม่จะกินให้เบิ่ง
อืมอืม
เฮ็ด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 ปลูกกินงัวดังกินเลยเนาะ บ่ทันว่างัวนี่จะเบิ่งก่อน
อืมอืมอืม
เต็มที่มาชาวบ้าน
ไปจังหน่อยจะเบิ่งงัว
แม่นปะงัวมาบ่
ที่ไง
ว้าย
ไม่เท่าบ่ได้ไปในนาจักเทื่อบ่เด่น
ไปหาเขียดเดี๋ยวเขียดผู้น้องนี่ให้มันตาย
เออ
ไปว่านี่ไปหากินแต่ก็บอกตัวเนี่ยไปลงห้วยพุ่นนะ
อืมอืม คือนั่นแหล้วคือคือว่าแล้วมีตั้งแต่ใช้อันเฮ็ด ขาคนเนาะลุง
ตาคนคือคือน้อยเว้าแหล้ว
กัน ก็อย่าให้มันทนแล้วก็มันย่วงง่าย
แม่น
แม่นเออเห็นแล้ว
นี่นี่มันอันนี้เฮ็ดเป็นงามอะนะ
อืม
คือชวนอะไรกูเห็นแล้วก็เห็นใช่
เออเฮ็ดเป็นงามนี่
ย่วง
ดึงแววนี่เออ
งามไม่ได้งาม
ย่วงง่าย
ว่าง่ายแล้วมันมีอันนั้น
เออ
เล็กคนเล็กหกกว่าเล็กอย่างเขาเอามาใช่ไหมเนาะ
เออ
อืม
ตัวเทคนิคตัวนี้ก็เอา
เออ เออแม่ละคือชวนแล้วเออเออมันมีน็อต
เล็กจับอีกต่างหากอีก
อยู่ที่เนาะ
แม่
อืม
เฮ็ด
อันนี้มันขึ้นไปญาติกันอยู่ยามันหัก
เล็กขาคนเล็กขาคนบ่เข้าใจ
อ่า ผู้ชมใช้แหล้วเฮ็ดสิให้ข้อยนำมาเฮ็ดข้อยก็
ก็ว่าเรียนนี่แหละ
ยอมคือกันนั่นแหล้ว
บ่ได้เจอเหตุเราเจ้าฟัง
ขุด ขุดไว้วางนี่ก็ได้นี่วาง
แม่น
บางชื่อก็ได้ว่า
นี่ก็ได้อืมวางนี่ก็ได้
ฟังชื่อฮะ
เออเอาชื่อกันเลยดี
เออเห็นนะแม่ละคือชวนนี่เฮือนอีเพียงพรที่อยู่เชโน
ง่ายว่า ง่ายว่าประมาณเม็ดไปไป
อ่า
เม็ดเช้าเม็ดสามสิบเนาะ
วางนี่ก็ ไกลลายก็บ่ขึ้นได้
สองเม็ดไปไกลเพื่อได้
ก็ไม่ยาวๆเลยเดไปใส่แล้วมันเดไปสิ
เออเออเอ็งเห็นแล้วอันนี้ตัวว่ามันหกมาเดือนนี้ ก็เลยมันกระดิดพึ่งขึ้นไปเท่าป้าเนาะ
โอ้มันก็ง่ายมันแบบนั้นน่ะมันแล้วก็มันยวกยวกต่อๆกันเลยได้เนาะลุง
ง่าย อืม ก็ที่ว่าบักชายก็มีแล้วของมันเนาะธรรมดาก็
สลับ
สองเฮือนอันนี้เนาะ
สอดข่าวภาพสองก็ได้
แม่แม่นแล้วก็พากันสามัคคีกันเฮ็ดบ่ผู้แข็งแรงล่ะพอเฮ็ดแหน่พอเพื่อกัน ผู้แข็งแรงน่ะมันสิให้ผู้เฒ่าเฮ็ดก็บ่เป็น
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดของป้อมเนี่ย
เป็น ไม้ก็มีอยู่ก็หลายอยู่นี่บ่ได้น้อย
เฮ็ดไปจังไหนตรงๆ
พากันเฮ็ดเอาแล้วเจาะให้แล้วเนาะ ไปจังแนวเฮ็ดข่อยก็ได้ ข่อยสิ
โอ้ยเท่านี้มันดีพอตายแล้วแหละได้น้ำใช้
อือ
ค่อยพุ่นขึ้นผู้ไปสูงค่อยได้ลงผูกกระสากโลด
อืม บริชนอีก
บ่ได้วน เอายาผ้านุ่มใส่เพราะมันหอมแล้วพอ
อืม
ไม่อยากตกเลย คอยพัดเขียว
แล้วพออีเที่ยงเราจะเขาจะทิ้งเดี๋ยวเขาไปทำเพิ่มขึ้นมา
มาแล้วหาเลย
โอ้ยเห็นบ่
เดี๋ยวเราว่าซื้อตะกร้ามาใส่
หาไปหามาไปแล้วก็ด่าเลยบัด
ได้ว่า
ว่าเด็กน้อยนะเนาะ
เขาเด้อไปเล่นของค่อยไปเบิ่งกว่า
อืม
สบู่จะแบงห้อยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะเอ็นเป็นแบบนี้ค่ะ
ต้องซื้อตะกร้าสบู่มาใช้
ว่าถ้าทิมจะทีบได้มันอย่างกันนะ
อืมอืมอืมเอามาจอบมานี่บ่ได้มาแต่หึงแล้วมันมีเวียกหลายหลาย เลยมาจอบเบิ่ง มาจอบเบิ่งพอเฒ่ามันใช้ก็เฮ็ดแล้วแล้วนี่
แต่เก่าเราบ่จักใช้เองนะเฮ็ดแบบนี้เนาะ มันเลยเป็นตายบัดนี้มาฮู้จักบัดนี้เออเฮ็ดแบบนี้เนาะ
ก็แบบเขาสูบสูบมาแล้วไปนั่นแล้ว
น้ำมันออกลายลีได้น้ำ
น้ำแห้งอย่างนี้นะ
อืม
แห้งสำเดียว ถือฟองเดียวปล่อยเดียวเลย
มันขุ่นกับใส่ละไหลมาปนกันเนาะ
มันมีหูน้ำขุ่นอีกมันว่าแต่ก็มีหูน้ำใสแล้วมันไหลเข้ามาจากกันบัดนี้เขาดูดแล้วมัน ในเวลาเขาเจาะแล้วมันขึ้นได้น้ำมันสิไหลมาหากันเจาะมันระเบิดตัวน้ำขุ่นเขาขึ้น
มันเข้าไปปนกันแล้วเนาะ
มันว่ามันก็เข้าไปปนกับเขาสูบแล้วมันก็ขึ้นมันว่า
แม่นแล้วคันบ่คันบ่สูบจนน้ำขุ่นเบิดนี่ขุ่นตลอด
คุณจักใช้ไปเลยมันว่า เล่นมันเป็นไข้นะเดินมาโพดหัวเห็นไหม
อืม เป็นเพลงขึ้นจังเฮ็ดบ่นะ
โยอยู่น้ำแดดน้ำนายพุ่น
โอ้เอ้าบาดนี่ พยายามย่วงให้มันใส่เด้อไม่เท่า
โดย
ชวนกันย่วง
สิโยกดอกเดียวห้าผู้นะก็มันสิได้
คันคันข่อยย่วงนี่ข่อยบ่ได้ย่วงเด้ข่อยมา ตัวเจ้าก็หลายคนอยู่คนเป็นสิบเลยเนาะย่วงผู้ละคุสองคุ
ได้ก็ นั่นแหละโย
กลับก่อนบัดนี้ไม่เท่า
โดยขอบมุกขอบใจดีๆโชคให้มัน
เด้อเด้อ เด้อเด้อโอ้หมอน้อยนี่ก็ดื้ออีหลีเนาะ
มักหัวหัว
เนาะพี่น้องเนาะ น้ำขุ่นไปปะ น้ำขุ่น บ่พากันเนาะ น้ำขุ่นต้องพากันย่องให้มันใส เบาหลีก็เคยอยู่ย่องน้ำให้มันใสแต่เขายังน้อยนะ พ่อแม่บอกให้ย่วงย่วงพากันย่วงเจาะน้ำไผ่เจาะน้ำพี่น้องกับพากันไปย่วงย่วง โอ้ยสองสามมื้อพุ่นพากันย่วง
กวดเข่าดิปะเก่ง
จังใส่ ปวดเข่าสิบ่นะ
กวดเข่า
อืม มีแต่ว่าหัวก็เฮ็ดเอาจะปลูกหยังก็ปลูกบัดนี้ลุงเอ้ย
โดย
ดีใจแล้วเพิ่นเฮ็ดให้ล่ะ
ภูมิใจแหละได้เครื่องปลูกลุง
นั่น บ่ปลอดภัยแล้วบัดนี้นะบ่เผาก็ได้บัดนี้เนาะ
เละเซ็ต โดย
พวกแบ้พวกหยังมันก็บ่เข้าแล้ว
แล้วแล้วแม่จะให้หา
โอเคบาดนี้พี่น้องเนาะจังได๋ก็ขอบคุณ ทางแม่น้อยกับแม่แอนนาเด้อที่เพิ่นเจาะน้ำให้ แล้วก็เอาหัวให้พร้อมนี่นะ เรื่องน้ำขุ่นน้ำขินนะพี่น้องเนาะ ถ้าเขาบ่พากันยั่วมันก็บ่ใสบ่ว่าสร้างหน่วยใดใช่ไป บ่ว่าสร้างหน่วยใดดอกน้ำนะมันบ่ขุ่นอยู่แล้วอยู่พื้นดินคันเฮายั่วออกมาเบิดน่ะน้ำขุ่นตอนเขาเจาะน่ะมันเวลามันปนกันล่ะมันอยู่ในอ่างอ่างหนึ่งล่ะมัน มันไปตามหูเด้น้ำขุ่นน่ะ แต่มันไหลมาบ่เบิดมันก็สิขุ่นอยู่หั่น
<laughs>
คันเฮายั่วทิ่มบ่เบิดเนาะลุง
แน่นอนแหละ
บ่ว่าสร้างหน่วย
แม่นแหละ
บางหน่วยมันก็ บ่ขุ่นแห้งเพราะว่าชั้นดินมันเป็นหินเนาะ
แม่น
มันก็แล้วแต่ความหมาน
มันหินมันเป็นหินดาดเด้
มีทางเดียวคือพากันย่วงให้มันใสเท่านั้น คันพากันข้านย่วงก็พากันสูบน้ำขุ่นต่อไปแหล้ว มันเรื่องของ บุคคลได้บาด
แก้ไขบ่ตกเนาะ
เนาะ เนาะพี่น้องเนาะจังไดก็คลิปนี้บ่ได้สิขอตัวก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเนาะสบายดีเบิดสุผู้สุคน